พี่ขอบุหรี่มาลองดิ
หมดแล้ว
นี่มึงกวนตีนกูปะ
ครับ
มึงพูดขับคุณอะ มึงคิดว่ามึงเป็นคนดีมากเหรอ แม่งไม่ได้ช่วยลบภาพจำที่มึงทำร้านนมหมีเจ๊งเลยนะเว้ย
ผมทำอะไรอะครับ คอมเมนต์ ผมก็ลบไปหมดแล้ว
แต่เพื่อนมึงยังโพสต์คลิปอยู่ไง
คลิปอะไรครับ
นี่มึงกวนตีนกูปะ
ครับ ขอบคุณครับ
เชี่ยเอ้ย
ดุอย่างกับหมา